เป็นไงบ้างล่ะคะ ในสมาธิ
แม่จะทำถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลูก
ทำยังไงล่ะคะไหนลองเล่าให้ฟังค่ะ
คือเมื่อ เริ่มต้นนะคะ กับพระองค์เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ขึ้นธรรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ช่วงโยนิโสเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ข้อโยนิโสข้อ5น่ะ
ค่ะ
ให้เรา
ก็กำหนด
กำหนด
ตั้งแต่สัจจะสัญญาอันละเอียดเลยนะคะ ใน ใช่ไหมคะ
นิโรธ
แล้วก็
สูตร ปัญจาลสูตร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ
ใช่ค่ะสาธุ
แล้วยถาภูตญาณทัศนะต้องไหมคะ
ก็ต่อไปเลยค่ะก็เดี๋ยวโทษอันนี้ขึ้นธรรมใช่ไหมคะ ก็กำหนดแค่นี้พอกำหนดให้อยู่ในฌานสี่เนี่ยพอแล้วนะคะ
ถึงปัญจาละก็ถึงสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ
ถูกธรรมดาเรา เมื่อก่อนนี้เราแค่สัมมาสมาธิองค์เดียวใช่ไหมคะตรงที่โยนิโสอ่ะตอนนี้เราก็
ใช่ไหมคะ ค่ะองค์เดียว ค่ะ
มากำหนด ทั้งสี่ฌานนะคะ
ทั้งสี่
พอสี่ฌานแล้วก็คือหยุดแค่นี้นะแล้วก็เราก็ไปข้อ6เลยใช่ไหมคะกำหนดจิตอธิษฐานจิต
ถึงแค่ปัญจาละสูตรใช่ไหมคะ
ปัญจาลสูตรแล้วก็สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยห้าประเสริฐไม่งั้นไม่ครบสี่ องค์ฌานเนาะ
อ๋อก็จบแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่จบแค่
ถึงจะไปขึ้น กำหนดจิตถึงพระองค์อะไรเงี้ยต่อไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
คือ สัจจสัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์ อนุบุพานิโรธสูตร ปัญจาลสูตร สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ
ใช่ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปกำหนดจิตถึงพระองค์เลยนะ
ค่ะ
ตรงโยนิโสเนี่ยให้โยนิโสอยู่ในสี่ฌานนี้นะคะสี่องค์ฌานนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ถือว่าถูกแล้วยังคะถูกไหมล่ะที่ทำ
ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วจะได้ไม่มีอะไร ไม่ไปติดตึกไม่ได้คาใจอะไรนะคะ
ใช่ใช่
ถูกต้องแล้วนะ
แม่ยังกังวลอยู่เอ๊ะ ยถาภูตญาณทัศนะด้วยหรือเปล่าเนาะ
ไม่ต้องอันนั้นไปขั้นตอนแล้วอันนี้แค่ขึ้นธรรมเนาะ
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องอันนี้อยู่ ในส่วนของการขึ้นธรรมนะคะ ขึ้นธรรมก็เท่านี้
แล้วก็ เข้ามากำหนดจิตถึงพระองค์เสร็จแล้วก็อธิษฐาน
ใช่ ถูกต้องจบ
เสร็จแล้วก็
นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการขึ้นธรรมนะคะ
จบอธิษฐานเสร็จแล้วก็มา ก็มาที่ว่า จิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักแล้วก็
อันนี้มาขั้นตอนแล้วอันนี้คือจบอันนี้คือจบการขึ้นธรรมที่อธิษฐานจิตนะคะ
ค่ะจบแล้วจบแล้วตอนนี้
ใน ระหว่างที่เราทำเราก็ต้อง ก็เรียกว่า จิตเราอ่ะจะต้องจิตรวมใช่ไหมคะตอนที่เราขึ้นธรรมก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเราก็ต้อง จิตเราอ่อนคนแก่การงานอยู่นะคะอยู่ในฌานที่สี่ถ้าเราผิด เอโออาเราก็ต้องไปกราบใหม่นะคะอันนี้นะ เราก็ไปเริ่มใหม่ เป็นเริ่มใหม่เพื่อถ้าจะให้เราระมัดระวังไม่ให้
ค่ะ
เราจิตส่งออกไปไหน ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เท่ากับเราจบการขึ้นธรรมใน6ขั้นตอนเรียบร้อย ต่อจากนั้นผู้เดินมรรคทำไงต่อ
ก็เรียนว่าคือ
ก็ไปขึ้นขั้นตอน ก็ไปขึ้นขั้นตอนนะ ต้องพูดให้ถูกจะได้เข้าใจกันนะ ใช่ไหมขั้นตอนก็คืออะไรขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับไหน อันนี้ อะไรระดับไหนคะ ให้พูดเอง
ระดับชั้นอเนญชา
ระดับชั้นอเนญชา และชั้นอเนญชาต้องทำยังไงใช่ไหมขั้นตอนก็ต้องเริ่มจากไหนคะ ก็ต้องเดินมรรคเข้าไปแหละใช่ไหมล่ะจนจิตรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักอันนี้เป็นขั้นตอนแล้วนะ เมื่อกี้นี้เป็นการขึ้นธรรมนะเราจะต้อง ใช้สมมุติบัญญัติให้ถูกนะเราจะได้เข้าใจกันนะคะ
ขึ้นทำ
เมื่อกี้นี้ขึ้นธรรมนะที่กราบพระองค์ใช่ไหมคะ กราบพระองค์ ตั้งนะโมสามจบอาราธนาศีลห้าอันเป็นศีลแห่งอริยะใช่ไหมคะ อาราธนากุศลกรรมบท10แผ่เมตตาเจโตวิมุตติ แล้วก็ไปโยนิโส โยนิโสในองค์ฌานทั้งสี่นะคะ แล้วก็กำหนดจิตถึงพระองค์ อธิษฐานจิตอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะสมมติบัญญัติเรียกว่าการขึ้นธรรม
ขึ้นทำ
อันนี้เรียกว่าการขึ้นธรรมเนาะ พอขึ้นธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาสู่การสู่ขึ้นขั้นตอนผู้เดินมรรค ในระดับชั้นอเนญชา นะคะ ในส่วนวิโมกข์นะ วิโมกข์1 ถึง 8ใช่ไหม1 ถึง 7 8ยกไว้ใช่ไหมคะด้วยพระสูตรวิโมกขสูตรใช่ไหมอันนี้นะ แล้วก็วิหารสูตรใช่ไหมขั้นตอนก็ ขั้นตอนเข้าใจขั้นตอนหรือยัง
ขั้นตอน
เริ่มจากไหนล่ะขั้นตอนก็คือการเข้าไปสู่การเดินมรรคอ่ะใช่ไหมคะ เดินมรรคยังไง
เข้าไป ที่รวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก
เนี่ยอันนี้ข้อหนึ่งเลยใช่ไหมคะจิตรวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก
ค่ะ แล้วก็ไปกำหนดชื่อ
ผู้เดินมาเขาก็ต้องไปกำหนดชื่อกำหนดอะไรบ้างทีนี้
สัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์ อนุบุพพานิโรธสูตร ปัญจาลสูตร
ต้องกำหนดด้วยนะกำหนดชื่อนะ
ชื่อ
คือเราต้องกำหนดของเรานั่นแหละนะคะ
สัมมา กำหนดชื่อสัมมาสมาธิ ที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ
ค่ะสาธุ
ค่ะ
ว่าไงต่อ
แล้วก็ กำหนดชื่อ ยถาภูตญาณทัศนสมาธิ
สาธุ
กำหนดชื่อ วิโมกขสูตร กำหนดชื่อวิหารสูตรค่ะ
สาธุ สาธุค่ะ
แล้วก็ กำหนด วิโมกขสูตรนะคะ
จะอนุโลมปฏิโลมก่อนใช่ไหมคะ
คือ อนุโลมปฏิโลมค่ะ
อนุโลมปฏิโลม
ตรงนี้
จนพอใจแล้วนะจนชำนาญจิตนะ
ค่ะทำนาจิตแล้ว
ทีนี้
อย่างนี้ก็
ก็เข้าสู่การเดินมรรคต่อนะ
เดินมรรคต่อก็คือ หลักปัจจะ
ใช่
นะคะ
ดับผัสสะไป
หลักปัจจะ
นิจจังทุกขังหน้าตาท่องจนคล่องปากขึ้นใจของเราไปนะคะ
ไป ค่ะจนนิวรณ์ห้าสงบ
แล้วยังไงต่อคะ
ค่ะจนนิวรณ์ห้าสงบ
จนนิวรณ์ห้าสงบต่อแต่ก่อนที่จะสงบเนี่ยถ้าขณะนั้นเกิดเพื่อนสองไหลไปสู่นันทิใช่ไหม
นี้ค่ะ
มีไหมคะ เกิดความคิดมีจิตส่งออกใช่ไหม
นี่ค่ะ ค่ะเด็กฟุ้งครับ
อันนี้เป็นความละเอียดของเราที่เราสามารถที่จะ
ค่ะ
บรรยายออกมาได้ใช่ไหม
ค่ะใช่
มีอะไรอีกคะ
ตรง ค่ะอยู่ ก็ฟุ้งซ่านฟุ้งทำ
ค่ะสาธุ
จิตหดหู่ แล้วก็รู้สึกว่าพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบ ค่ะแล้วก็ จิตตึกวิตกวิจาร จิตส่งออก วิญญาณเคลื่อน ที่ผุดขึ้นมามีเวทนาสามคือสุขเวทนาทุกเวทนา อทุกขมสุขเวทนา แล้วก็ มีอาการปวดรุนแรงสุดๆก็ อย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ อย่าประมาท อย่าตื่นเต้นอย่าอยากอย่ากลัว ให้ผู้เดินมรรค อยู่ที่เขาเกิดเสาหลัก
สาธุ
แล้วรีบไปดับผัสสะ ด้วย อาวุธที่พระองค์ให้มา ด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมะตมินะเมโสอัตตา ก็รีบลงไปที่นิวรณ์ห้า แล้วก็แผ่เมตตาค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อทำแผ่เมตตาเต็มองค์แล้วนะคะ
สาธุ
ก็จับปัจจะไป จับปัจจะไป
ขึ้นเขาลงเขาไป
ผ่าขึ้นเขาลงเขาไป จน นิวรณ์ห้าหลับ เมื่อนิวรณ์ห้าหลับก็เกิดปราโมทย์
สาธุ
เมื่อเกิดปราโมทย์ก็มีปิติในใจ ปิติในใจ ก็กายก็สงบค่ะ กายก็สงบก็เสวยสุขอยู่ เสวยสุขอยู่ชั่วพักหนึ่ง
สาธุค่ะ
ก็มี กรรมไหลไปสู่ธรรม ก็เข้าสู่ทุกขเวทนา ก็คือ ทุกขเวทนาก็ระดับปานกลางค่ะ
สาธุค่ะ
ธรรมไหลไปสู่ธรรมก็ เข้าสู่อทุกขมสุขค่ะ
สาธุ
อทุกขมสุข แล้วก็ ธรรมไหลไปสู่ธรรมก็เข้า สู่อุเบกขาค่ะ
สาธุค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นอุเบกขาปราโมทย์ค่ะ
สาธุค่ะ
อุเบกขาปราโมทย์แล้วก็ ดับปัสสะต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป ค่ะ
ตรงนี้จิตท่านอ่อนควรแก่การงานหรือยังคะ เป็นจิตอุเบกที่เกิดอุเบกขาปราโมทย์ตรงนี้
ค่ะ
จิตรวม จิ
รวมค่ะ
ตรวมแล้วท่านทำไงต่อคะ
ก็ กำหนด วิโมกขสูตรค่ะ
สาธุค่ะ
แล้วก็ วิหารสูตร
มารวมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะรวมกันตรงนี้
มารวมกัน ท่านรวมยังไงบ้างคะสององค์รวมยังไงบ้างคะ
สององค์ค่ะ อนุโลมปฏิโลมค่ะ ก็
หยุดข้ามกระโดดหรือเปล่า
หยุดข้ามกระโดดค่ะ
ไหนท่านลอง
รวมทั้งสององค์
เล่าสิคะทั้งสององค์
หยุดข้ามกระโดดนะคะ
ค่ะ
ทั้งสององค์ ก็ เมื่ออนุโลมปฏิโลมแล้วทั้งสององค์นะคะ
ค่ะ
ก็หยุด แล้วก็อย่างสมมติว่า ปฐมฌาน ไป กำหนดที่ คนที่น้ำใจว่างามนี่เป็นวิโมกข์ประการที่สาม
สาธุข้อที่สามนะ
จตุตฌาน ไปที่ บุคคลผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายที่เป็นวิโมกข์ประการที่หนึ่ง ปฐมฌาน ไปที่
กระโดดไปเหรอคะอันนี้กระโดดไปใช่ไหมข้ามไป
อากาสานัญจา ข้ามมานะคะ
ข้ามไปก็ต้องข้ามไปวิหารสูตรใช่ไหมคะหรืออย่างไร
ค่ะ ข้ามไปที่วิหารสูตร
ข้ามไปถึงไหนคะ
มาถึงอากา สานัญจายตนะฌานค่ะ
สาธุ
ค่ะแล้วก็ อากินจัญญายตนะ ไม่มีอะไรหน่อยหนึ่ง ที่เป็นวิโมกข์ประการที่หก
สาธุ
ก็มาที่ ปฐมฌานค่ะ
แล้วท่านลองไปชั้นอื่นมั่งหรือยังชั้นสองชั้นสาม โดดไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะปฐมฌานก็มา
สาธุ
จตุตฌาน ก็มาที่ตอนที่น้ำใจว่างงามที่เป็นวิโมกข์ประการ ที่สาม
แล้วลองโดดไปสองมั่งได้หรือเปล่าคะ
นะคะ ได้ค่ะ
อ๋อได้นะชำนาญเนาะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะได้
ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ก็อยู่
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะเอาลองหยุดดูบ้างหรือยังลองหยุดดูบ้างหรือยัง
ค่ะ หยุดค่ะลองหยุดดู
หยุดแล้วหยุดแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรเลยเฉย
จิตก็
นิ่งเฉย
รวมตั้งอยู่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะนิ่งเฉย
ไม่ไปไหนนะ
ไม่
ไม่มีจิตส่งออกใดๆนะคะ
ไป ไม่ หยุดนิ่งอยู่
สาธุค่ะ
ค่ะ
แล้ว
หยุดนิ่งอยู่ค่ะ
ในการอนุโลมปฏิโลมก็รวมได้ทั้งสองพระสูตรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทั้งสอง ค่ะทั้งสองพระสูตร อนุโลมปฏิโลมอนุโลม วิหาร อนุโลม วิโมกข์ค่ะ ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งสององค์เลยค่ะ
สาธุ ขึ้นทั้งลง รวมกันก็ได้นะรวมกันก็ได้นะคะ
แล้วก็มา ค่ะ ก็ได้ค่ะกระโดดก็ได้
สาธุ
ข้ามไขว้กันมาไปมาก็ได้ค่ะ
แล้ว
ทำอย่างนี้ค่ะ
ชำนาญจิตหรือยังคะ
เมื่อ ก็ชำนาญแล้วค่ะพอได้
ชำนาญจิตแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ได้ไม่ใช่พอได้ได้ค่ะได้
ได้เลยนะยืนยันเลยนะฟันธงเลยได้แน่นอนชำนาญแน่นอนนะคะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
สาธุ
<coughs>
แล้วพอ
ค่ะทำได้อยู่ค่ะ
หลังจากที่ ชำนาญจิตพอใจแล้วชำนาญจิตแล้ว
จิตแล้วก็
ทีนี้ ไปไงท่านไปไหนต่อคะ
พอใจแล้วก็ดับผัสสะไป ก็ดับผัสสะไปค่ะ
สาธุ
ดับไปดับไป ดับไปอีก
ก็ทำไหลไปสู่ธรรมต่อนะคะ
ก็ ดับไป ทำไหลไปสู่ธรรม ก็เกิด
สาธุ สุขเวทนาหรือยัง
เวทนานะคะ
เกิด
เวทนาตอนนี้เวทนามากเลย
แต่ท่านก็ต้องผ่านสุขเวทนาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เวทนาแรง ใช่ค่ะผ่าน สุขมาก่อนแล้วก็มาทุกขเวทนาทุกเวทนามันไม่ปานกลางแล้วล่ะ มันชักมากขึ้นนะคะก็ดับผัสสะตอนนั้นไป ก็เข้าสู่ทุกขมสุขแล้วค่ะ
สาธุ
ทุกขมาสุข แล้วก็ เข้าสู่อุเบกขาค่ะ
สาธุค่ะ
เข้าสู่อุเบกขา สะสมอุเบกขาไป ก็เป็นอุเบกขาโพชฌงค์อะค่ะ
สาธุค่ะ
เป็นอุเบกขาโพชฌงค์ แล้วก็อินทรีย์ห้าประชุมลง
เราเต็มรอบแห่งการเจริญหรือยังเต็มรอบไหมคะอุเบกขาโพชฌงค์
เป็นการเจริญค่ะ เต็มรอบแห่งการเจริญค่ะ
เต็มรอบ
อินทรีย์ห้าประชุมลง ก็คือว่า
สาธุ
ปัจจินทรีย์ ก็ประชุมลงด้วยความน้อมใจเชื่อ วิริยินทรีย์ประชุมลง ด้วยความประคองไว้ สตินทรีย์ประชุมลงด้วยความตั้งไว้ สมาธินทรีย์ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญินทรีย์ประชุมลงด้วยความ เป็นยอดแห่งโพธิปักขิยธรรม
สาธุค่ะถ้าอินทรีย์ท่านไม่มาประชุมลงไม่เต็มรอบแห่งการเจริญท่านจะไป หยุดข้ามกระโดดในวิโมกขสูตรหรือวิหารสูตรเนี่ยท่านก็ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นอินทรีย์เขาต้อง ประชุมลงอยู่แล้วนะคะ เต็มรอบแห่งการเจริญ
ค่ะ
ด้วยอุเบกขาโพชฌงค์นะคะค่ะแล้วจากนั้น
จากนั้น
เมื่อจากนั้นเป็นยังไงคะ
ก็ชัดรู้ชัด ก็ทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูป
สาธุ
ความดับแห่งรูปเกิดแห่งรูป ปฏิปทาอันให้ถึงซึ่งความดับแห่งรูป คุณแห่งรูปโทษแห่งรูป ก็ อุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะคะ
สาธุ
เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตา
อ๋อสาธุค่ะ
ก็ทำให้เราเข้าใจ ธรรมในธรรมค่ะ
อ๋อสาธุ
ก็คือ ธรรมที่ได้ศึกษาเราเรียนมาก็มีความรู้ความเข้าใจค่ะ
สาธุ เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะเข้า
ก็ต่อมาก็
แล้วก็
เวทนาในเวทนา
มีความอัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆไหมธรรมในธรรมของที่พระองค์ตรัสนะ
ค่ะ
เข้าใจเข้าถึง นะคะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ก็จะ แหมผู้เดินมาเขาก็จะมีความอัศจรรย์ในจิตของเขาขึ้น เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ก็มีค่ะก็มาเป็นทุกขเว
อืม
สุขเวทนาทุกเวทนา ค่ะทุกขสุขเวทนาเลยค่ะ
ทราบชัด ทราบชัดไหมทราบชัดไหม
สับจัดค่ะสับจัดตัวตรงนี้อยู่ค่ะโอ้เกิดกับตัวเองนะคะ
สาธุ สาธุ
ทุกขเวทนาสุขเวทนา ทุกขมาสุขเนี่ยค่ะเกิดกับตัวเอง
สาธุ จนเข้าสู่อุเบกขานะใช่ไหมพอเข้าสู่อุเบกขาเราก็เข้าใจนะ
ค่ะ
เข้าใจทราบชัด
เข้าใจอยู่ค่ะแล้วก็มาจิตในจิตนะคะ ก็คือ
สาธุ
จิตส่งออกค่ะ วิญญาณเคลื่อน เนี่ยค่ะ
ชัดเจนนะ ผู้เห็นคือจิตสังขารเป็นผู้เห็นนะการทำงานของวิญญาณโดยตลอดนะคะ
นะคะ ค่ะ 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 แล้วก็กายในกายอะค่ะก็คือกายมีความเพียร เพ่งอยู่ด้วยความ เป็น
เพ่งโดยปัญญายิ่ง
ปัญญาด้วยปัญญาอันยิ่ง
ใช่ไหมคะเพียรเพ่งเผากิเลสอยู่เนาะ
ค่ะ ในความ
สาธุ
เป็นอย่างยิ่งอะค่ะ
ค่ะ
โดยความเป็นธาตุ โดยความเป็นอายตนะ โดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทนะคะ
สาธุค่ะ
เราทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง ใน องค์สติปัฏฐานสี่ค่ะ ก็ทำให้กายเบา
สาธุ
เบาอยู่ค่ะ
กายเบา
จิตเบา
จิตเบา
แล้วก็ลมก็หยาบหยาบอยู่ ก็ละเอียดละเอียดละเอียดไปอะค่ะ ละเอียดเบาๆไปอะค่ะเบาๆอยู่นะคะ
สาธุ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
บางๆอยู่นะคะ บางๆอยู่นะคะ
แล้วลมอัสสาสะสาสะเป็นยังไงบ้างคะ
บางๆ มัน
ลม
บางๆเบาๆ
เรา บางเบาจนเขาดับไปหรือยัง
เบาๆบางๆอย่างที่
จนไม่กายเห็นกายไหมกายยังอยู่ไหมตรงนั้นตอนนั้น
กายไม่อยู่แล้วเบาแล้ว
ไม่อยู่แล้ว เบาหมดแล้วเนาะ
เบาหมดแล้ว
แต่ ลมก็
ลมก็เบาเบาเบา
ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วเบาหมดแล้ว
ลมไม่อยู่กายก็ไม่อยู่แล้วนะคะ ดับ
ค่ะ กลับไปแล้ว
ตรงนี้เป็นยังไงอุเบกขา
อยู่แล้วค่ะ
มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์
ค่ะผู้เด็กทำสติให้บริสุทธิ์อยู่ค่ะ
สาธุ
ทำให้ เป็นผู้มี สัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็น เวทนาในเวทนาอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมเห็นธรรมในธรรมอยู่ค่ะเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ
อันนี้ก็
ค่ะ
ทำให้ลมอัสสาสะปัสสาสะ
ไปค่ะ
ของท่านดับ ไปนะคะก็เข้าสู่ การบรรลุ ในระดับของ บรรลุวิชาของชั้นอเนญชานะคะเพราะอะไรเพราะล่วงรูปสัญญา นะโดยประการทั้งปวงใช่ไหมล่วงไหมยังมีรูปอยู่ไหมคะ ไม่มีมีไหม เห็นรูปอยู่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะดับปฏิฆสัญญาเพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา นะคะ
ค่ะ
ก็จึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ นะคะ ก้าวล่วงอากาสานัญจายนะโดยประการทั้งปวงบรรลุวิญญาณัญจายตนะ นะคะเพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงบรรลุอากินจัญญายตนะ เพราะล่วงอากินจัญญายตนะ โดยประการทั้งปวงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะ นะคะ ผู้เดินมรรคก็เต็มรอบแห่งการเจริญนะ ตรงนี้แล้วก็แล้วว่าโดยการอนุโลมปฏิโลมหยุดข้ามกระโดดในส่วนของ ทั้งวิโมกข์ใช่ไหมคะ วิโมกข์
ค่ะ
ระดับ
ค่ะ
ไหนวิโมกข์1 ถึง 7ใช่ไหมคะ แล้วก็ วิโมกข์ 1 ถึง 7แล้วก็ฌานนะคะ1 ถึง 8ระดับ9ยกไว้จนชำนาญจิตทั้งสององค์เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะชำนาญเนี่ย
ทั้งสององค์เลย
ชำนาญอยู่ค่ะ
นะชำนาญอยู่ ก็ทำให้ผู้เดินมรรคเนี่ยเขาเต็มรอบแห่งการเจริญจิตก็จะรวมเป็นสหคต ธรรมคือจิตที่รวมนะคะหรือสหชาติปัจจัยธรรมก็เหมือนกันก็จึงบรรลุวิชา ชั้นอเนญชา ค่ะ เป็นไงบ้างคะแล้วตอนนี้เป็นยังไง กายเป็นยังไงจิตเป็นยังไง
กายก็ สบายอยู่เบาๆบางๆอยู่ กายก็ลมหายใจก็ยังเบาๆอยู่นะคะ
หลังจากออกจากสมาธิใช่ไหมคะที่พูดนี้
ใช่ แล้วก็มานอนพักอยู่เนี่ยเมื่อออกจากสมาธิแล้วก็ได้มานอนพักเมื่อสักครู่ค่ะ
สาธุ อ๋อสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะ
ก็อนุโมทนาสาธุนะคะท่านวินิจบุตรบุญปั้นผู้เดินมรรค ในระดับชั้นอเนญชาใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ บรรลุวิชาอเนญชา เรียบร้อยบริบูรณ์นะคะค่ะก็อนุโมทนาสาธุสาธุค่ะ